สวัสดีครับ เช้าเช้า ที่สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับวันนี้เรามาพาเพื่อนๆมา ชมลำไยเถาพันธุ์สีชมพูนะครับ พันธุ์ช้างทองเป็นลำไยสีชมพูนะครับ อ่าปีนี้ก็ติดดกเหมือนเดิมครับติดดกเหมือนเดิม อันนี้เป็นลำไยเถานะครับเราไม่ต้องราดสารนะฮะ ติดตลอดนะครับติดดกมากนะครับ เห็นไหมครับเป็นลำไยที่กินแล้วมีรสชาติหวาน ไม่แสบคอและตาไม่แฉะครับ แล้วเป็นลำไยที่หวานหอมอร่อยมากกินแล้วต้องต่อเนื่องนะครับกินแล้วเบรกไม่อยู่นะครับ ความหวานนี่สุดยอดเลยนะครับ ดูเรามาดูความดกกันนะครับ ติดแบบนี้ทุกปีนะครับ เพื่อนๆสนใจกิ่งพันธุ์เรามีนะครับเอาไปปลูกไว้หน้าไร่หน้าสวนนะครับ ต้นสองต้นนะครับ แล้วจะมีลำไยหอมหวานกิน ตลอดนะครับ อ้าวปลูกปลูกไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะครับ น้ำปุ๋ยก็ไม่ต้องให้มากนะครับ แต่ที่สวนเนี่ยจะให้ระบบน้ำแบบท่อ พี อี นะครับสายยางนะครับ เราปลูกในวงนะฮะเราปลูกในวงเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆว่าเราปลูกในวงนะครับ ปลูกในวงเมตรห้าสิบครับ เห็นไหมครับ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า สามครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เก้านะครับ เป็นลำไยที่ที่เป็นลำไยที่พิเศษมากนะครับเป็นลำไยของของเมืองไทยเรานี่ครับ อ่าเป็นลำไยโบราณโบราณครับแต่ผมเนี่ยจับมาพัฒนาครับเพราะว่า ผมไปดูแล้วผมเห็นมันอยู่ข้างทางเลยผมก็เลยลองเอายอดมาเสียบแล้วลองลองลองขยายดูครับ โอ้มันไม่น่าเชื่อเลยนะครับจะให้ผลได้ขนาดนี้นะฮะ ลำไยในครัวเรือนต้องพันนี้เลยครับนี่ก็ขายได้ครับ เนื้อเยอะครับ เนื้อเยอะมาก ลูกโตครับลูกใหญ่นะครับ อ่า ทุกคนต้องมีนะครับทุกบ้านต้องมีนะครับพื้นที่ต้นเล็กๆต้นไม่ใหญ่ครับเป็นลำไยเถานะฮะกึ่งกึ่งเถาก็คือเลื้อยๆหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลำไยที่สีสวยงามมากนะครับเพื่อนๆเอาไปปลูกแล้วที่ใครเอาไปปลูกแล้วนะครับเอามาโชว์กันหน่อยนะครับ ว่า อ่า ติดดีไหมครับ ติดกันดีกันหรือยังดกหรือยังครับ อ่านี่ลูกลูกลูกค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับลูกค่อนข้างใหญ่แล้ว สวนบุญบันดาลปากช่องครับมาแวะมาช็อปมาชิมกันได้เลยนะครับ Google Map มาได้นะครับสวนบุญบันดาลปากช่องครับตอนนี้มะไฟ จะหมดรุ่นแล้วนะครับ อ่าต่อไปนี้ก็จะเป็นรุ่นลำไยลำไยเถานะครับ สีนี่สวยงามสดใสมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ มาชิมกันได้เต็มที่นะครับ ขอบคุณมากครับสวนบุญบันดาลปากช่องครับ สวัสดีครับ